สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับไอแลนด์ทัติชานะคะ แล้วก็ต้องยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และก่อนที่เรานะคะจะลงทุนหุ้นตัวไหนเนี่ยมักจะได้ยินคำพูดที่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนกรุณาศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้งใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยมีข่าวที่น่าสนใจอีกหนึ่งข่าวมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาก่อนการลงทุนด้วยค่ะ นั่นก็คือหุ้นทางบริษัท PRINC นะคะกับRATCHเนี่ยเขามีการจับมือกันทำศูนย์บริการทางการแพทย์ขึ้นมาที่จังหวัดสกลนคร ส่วนข้อมูลนะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไอได้ย่อยมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยก่อนที่จะไปดูข้อมูลนะคะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วตามไอมาเลยค่ะ ล่าสุดค่ะทาง PRINC ก็ได้มีการจับมือกับRATCHเพื่อที่จะตั้งบริษัทร่วมทุน Principal Healthcare สกลนครขึ้นมานะคะ ซึ่งมีการใช้เงินลงทุนเนี่ยถึง 463 ล้านบาท เป็นการเดินหน้าแผนขยายโรงพยาบาลให้ครบ 20 แห่งภายในปี 66 นี้ค่ะสำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะก็ได้มาจากคุณธานีมณีนุชผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชนหรือว่า PRINC ซึ่งเขาก็ได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นทุนจดทะเบียนถึง 300 ล้านบาทสำหรับเงินทุนตรงนี้ก็จะนำไปดำเนินธุรกิจโรงพยาบาลในจังหวัดสกลนครจำนวนทั้งสิ้น 59 เตียงค่ะโดยทางบริษัท Principal นะคะจะถือหุ้นในสัดส่วน 75% ทางด้านของRATCHค่ะก็จะถือในสัดส่วน 25% นอกจากนี้นะคะเขาก็ได้พูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนดังกล่าวไว้ด้วยค่ะว่าเขามีเหตุผลนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเช่าที่ดินขนาด 14 ไร่ แล้วก็มีการก่อสร้างโรงพยาบาลในจังหวัดสกลนคร รวมไปถึงอุปกรณ์การแพทย์ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และก็จะใช้เป็นเงินหมุนเวียนนะคะคิดเป็นมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยรวมแล้ว 463 ล้านบาทตามข้างต้นที่ได้บอกไป ซึ่งก็คาดว่าจะก่อสร้างและก็ให้บริการได้ในช่วงปี 2565 นี้ค่ะ ซึ่งการร่วมทุนดังกล่าวนะคะก็ถือว่าเป็นไปตามแผนของการขยายโรงพยาบาลให้ครบ 20 แห่ง ซึ่งเขาตั้งเป้าเอาไว้นะคะว่าจะต้องครบภายในปี 66 ถ้าพูดถึงโครงการที่เขามีแล้วณปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีจำนวนทั้งสิ้น 12 แห่งใน 10 จังหวัด แต่ถ้าเกิดว่าโครงการนี้ที่สกลนครเสร็จเรียบร้อยนะคะสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะเป็นแห่งที่ 13 ในจำนวนทั้งสิ้น 11 จังหวัดค่ะ ทางคุณธานีเองนะคะก็ได้กล่าวต่อเอาไว้ว่าเขาไม่ได้ปิดกั้นแนวทางการลงทุน โดยจะมีทั้งการเข้าลงทุนเอง รวมไปถึงนะคะการเปิดรับพันธมิตรที่มีความต้องการลงทุนในธุรกิจโรงพยาบาล แต่ยังขาดความเชี่ยวชาญในธุรกิจโรงพยาบาล เช่นเดียวกับที่เขามีการร่วมมือกับทางRATCHซึ่งตรงนี้นะคะก็จะก่อให้เกิดพลังในทางธุรกิจร่วมกันค่ะ และความคืบหน้าในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีกำหนดการในการแถลงข่าวลงนามข้อตกลง แล้วก็ร่วมมือกันในการพัฒนาพื้นที่กับทางพันธมิตรในวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคม 64 นี้ค่ะ ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีซึ่งถ้าหากว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวไอจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอชี้แนะไว้ก่อนว่าตัวแลนไม่ได้ชี้นำให้เพื่อนๆเนี่ยไปซื้อถือหรือว่าขายหุ้นตัวไหนนะ อันนี้เห็นว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจดีนะคะ ก็เลยหยิบขึ้นมาพูดคุยกัน ส่วนเพื่อนๆที่ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ วันนี้ขายต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Money Hero ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเราค่ะ ด้านล่างคลิปนี้มีบัญชี Donate อยู่ก็สามารถที่จะคลิกลงไปอ่านรายละเอียดได้นะคะ และสุดท้ายต้องขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองด้วยนั่นก็คือ Facebook Fanpage ชื่อว่าทัทิชาเทรดเดอร์ลาไปแล้วจริงๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเฮงๆรวยๆ รับปีใหม่ค่ะ และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากไอแลนด์และทีมงาน Money Hero สวัสดีค่ะ